ถ้าพูดถึงตลาดของกระต่ายเป็นไงครับไทยเนี่ย
ความต้องการ สวนกระแส สินค้าบางตัวที่คือของเราดีแบบว่ากระต่ายเนี่ยขายดีมากจนไม่มีกระต่ายขาย
ยังไงครับมันสวนยังไงครับ
ลูกกระต่าย
ขายดีมากจนผลิตไม่ทันหรือไงฮะ
ไม่ทันฮะไม่ทัน
ปกติจะขายเท่าไหร่ครับเวลาขายเนี่ย
เท่ากัน 30 บาทตัวนึง
ตัวเล็กหรือตัวโตฮะ
ฮะลูก
ลูกนะฮะตัวละ30
ครับ
บาท
ครับ
ในช่วงไอ้นี่คือราคาที่ถูกหรือเปล่าครับ
ถูกฮะ
แล้วช่วงที่ราคาแพงเท่าไหร่ครับ
6-70 บาท
60-70แล้วถ้าตัวโตขายคนจะซื้อไหมฮะตัวโต
ไม่ค่อยได้ซื้อฮะส่วนใหญ่ที่เราขายดีมากที่สุดก็คือลูกกระต่าย
ทำไมเขาไม่ซื้อตัวโตไปเลี้ยงฮะ
จะเป็นเพราะว่าตอนเล็กๆน่ารักด้วย
ครับ
น่ารักแล้วใครเห็นตอนเล็กก็น่ารักดีก็ซื้อ
อ่าฮะ อ๋อรวมทั้งว่ามันจะเชื่องด้วยหรือเปล่าฮะถ้าเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็ก
อืมค่ะใช่ค่ะอันนั้นก็มีผลนะคะเพราะว่ามันกระต่ายนี่พอมันโตมันก็คงไม่น่ารักอย่างที่คุณสมชายว่านะคะ
ใช่ไหมครับ อือฮึอือฮึ
คนเราที่ขายได้เพราะว่าความน่ารักของมันพูดก็พูดนะคะ
ตลาดกระต่ายเนี่ยมันเป็นตลาดของผู้ซื้อหรือตลาดของผู้ขาย ใครเป็นคนกำหนดราคา
มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นกระต่ายอะไรนะคะอย่างของ
เอากระต่ายเลี้ยงสวยงามเนี่ย
ถ้าเลี้ยงสวยงามถ้าเป็นของผมสายพันธุ์นอกนะที่ผมเอาเข้ามาผมเป็นผู้กำหนดราคา
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เราเป็นคนเลี้ยงเนี่ยฮะบางตัวเนี่ย
ครับ
ได้ลูกน้อยมากเลย 3-4 เดือนผมได้ตัวนึงอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ก็หวงละ
ครับ
หวงก็จะไม่ขายจะไม่ขายแต่ก็อดไม่ได้บางครั้งก็จะมาอ้อนวอนให้ราคานะ
ไม่ยอมขาย <laughs> ครับ ครับ อ่าฮะ
ผมบอกว่าราคาจริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
ถ้าผมจะขายก็ขอเลื่อนเวลาก่อนว่า
อืม
อีกสักคอกสองคอกก็จะขายแต่บางคนก็ใจร้อน
ครับ
มาอ้อนออก
เคยมีไหมที่มาอ้อนแล้วเสนอราคาสูงมากเลย
มี 30,000ก็เคยขาย 32,000 ครับเคยขาย
30,000 บาทนะอ๋อขนาดนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ตัวเดียวนะฮะ
เหรอฮะ
หลายตัวที่ผ่านมา